สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นนะครับหุ้นดาวโจนส์เช้านะหุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่ 22 นะครับ 22 มิถุนายน 2567 นะครับหุ้นดาวโจนส์นี้ก็จะออกทุกๆวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์นะครับเวลา 3:05 น.นะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยนะครับ วันก่อนนั้นก็เข้านะ 90 นะครับ แล้วก็หยุดมา1วันใช่ไหมแล้วก็มาวันนี้นะครับครับวันนี้มีเลขอะไรมาฝากบ้างเราก็มาชมกันเลยนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลย ครับฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นหลบเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ เอามาชมกันเลยหุ้นดาวโจนส์เช้า 3:05 น.นะ7กับ8นะครับวันนี้นะ7กับ8เด่นนะครับ7กับ8เอา2กับ3ก่อนนะ27 28นะครับ27 28 37 38นะครับส่วนตัวรองก็4กับ5นะครับ47 48 57 58นะครับตามนี้นะครับ2 3 4 5ครับประมาณนี้นะครับ เอามาดูใกล้ๆกันค่ะนี่7กับ8ก็คงจะฟันธงที่7นั่นแหละเลขคี่นะครับ7นี่นะครับ3นี้นะ เราฟันธงที่2กับ3เราก็อยู่ดูส่วนนี้นะครับ2กับ3นะ คู่กันนะครับ3นี้นะครับ คู่กันกับ7กับ8รูดวิ่งก็คือ7นะครับ ครับ ตามนี้เลยครับครับ เลือกเอาเลยนะครับก็คงจะเท่านี้แหละดาวโจนส์เช้านะครับ 3:05 น.นะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำๆรวยๆเฮงๆเฮงๆนะครับตามนี้นะครับอันนี้ชุดวินนะ ชุดวินนะครับส่วน2กับ3นี่ใครชอบก็จัดได้นะ2กับ3นี่นะครับก็เด่นเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะมาคู่กันกับ7กับ8หรือเปล่านั่นเอง ส่วนสายรูดใครสับสนให้รูดเลยนะครับ7กับ8รูด2ตัวบนล่างก็ได้อยู่แต่ว่ามันได้น้อยนะ ถ้ามันมา เด้งบนเด้งล่างก็ พอจะเพิ่มขึ้นนิดๆประมาณนี้นะครับ นี้นะครับ ส่วนที่เด่นก็อยู่ตรงนี้แหละข้างบนนี่แหละครับตามนี้นะครับ โชคดีครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะครับ 3:05 น.ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ